BuildVerse Quantum ที เอ็ม Elite Edition นิยามใหม่ของความชาญฉลาดทางวิศวกรรมระดับองค์กร BuildVerse Quantum ที เอ็ม Elite Edition สร้างขึ้นสำหรับบริษัทและกลุ่มวิศวกรรม โดยผสานรวมโมดูลทั้งหมดของ Standard Edition เข้ากับโมดูลพิเศษ สาม โมดูลได้แก่ Vision Infinity ที เอ็ม Finance Omega Pro ที เอ็ม และ เอ ไอ Bridge Pro ที เอ็ม แพลตฟอร์มที่สมบูรณ์แบบสำหรับระบบอัตโนมัติ ระดับควอนตัม การวิเคราะห์เชิงคาดการณ์และการจัดการด้านวิศวกรรม สิ่งที่รวมอยู่ในรุ่นนี้ โมดูลทั้งหมดของ Standard Edition บวกโมดูลพิเศษขององค์กร สาม โมดูล สิทธิการใช้งานระดับองค์กรสำหรับผู้ใช้ ห้า คน สภาพแวดล้อมคลาวด์ เอ ไอ เฉพาะ การสนับสนุนระดับพรีเมียมและการฝึกอบรมผู้บริหาร ราคาอย่างเป็นทางการทั่วโลก หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ข้อเสนอเปิดตัวทั่วโลก สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ จำกัดเพียง ห้าสิบ บริษัทพันธมิตร เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช สถาน store slash newcellocafe ขีดล่าง หนึ่งเก้าเก้า ยินดีต้อนรับสู่ BuildVerse Quantum ที เอ็ม Elite Edition Solution ที่ล้ำหน้าที่สุดสำหรับบริษัทชั้นนำด้านนวัตกรรม สิทธิการใช้งานระดับองค์กรของคุณประกอบด้วย Cloud เอ ไอ เฉพาะการรับรองระดับพรีเมียมและการสนับสนุนผู้บริหารสุดพิเศษ คุณได้รับข้อเสนอเปิดตัว สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ยู เอส ดี เข้าถึงสภาพแวดล้อม BuildVerse ของคุณได้ที่นี่ ขับเคลื่อนโดย BuildRiseStudio Core ที เอ็ม ฝ่ายวิศวกรรมองค์กรระดับโลก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช สถาน store slash newcellocafe ขีดล่าง หนึ่งเก้าเก้า